สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้นะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งหกช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ มาตรงนี้นะครับนี่ครับ TikTok เพิ่มหัวใจนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นะครับไลค์ TikTok ผสมนะครับโปรไฟล์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่แปดสี่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ อ่าแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ สิบหัวใจนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยหัวใจให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ปรากฏสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อันนี้นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อ่าแนะนำเพื่อ ขอโทษทีนะครับบริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างตรงนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้นะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกที่ดวงตาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ตรงกลางนี้นะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับหรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินผ่านทางตัวและก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดหัวใจขึ้นยังนะครับ อันลีน่านะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกมีอยู่ร้อยกว่าคนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา สองร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ ก็ถือว่าขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนดูอ่าโทษทีนะครับ เพิ่มหัวใจ TikTok แบบนี้นะครับ ยอดขึ้นไวราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์มาใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ